สวัสดีครับคลิปนี้นะครับเราจะมาดูมาทำตัวนี้กันนะครับ เราจะมาต่อ C เข้าพัดลมนี้ต่อเข้า C นี้ ต่อเข้าแบบนี้นะครับ ต่อ C เข้าไปนะครับ เราจะมาดู C กันก่อนนะครับตัวนี้นะครับ C ครับ C พัดลมนะครับ หนึ่งจุดห้า ไมโครนะครับ ตัวนี้นะครับ สามไมโครนะครับ ตัวนี้ครับหกไมโครนะครับหกไมโครนะครับ ตัวนี้ก็หกไมโครนะครับ ตัวนี้นะครับสิบไมโครนะครับ สิบไมโครนะครับ มาให้ดู C ทำไมนะครับเราจะต่อ C เข้าตัวนี้พัดลมตัวนี้นะครับมอเตอร์พัดลมตัวนี้นะครับ ดูใช้ไฟนะครับ ใช้ไฟเก้าสิบห้าโวลต์นะครับใช้ไฟเก้าสิบโวลต์ ใช้ไฟนี่ครับไฟ เอ ซี นะครับ ตัวนี้ไฟ เอ ซี นะครับ ใช้ไฟเก้าสิบห้าโวลต์ เอ ซี นะครับ จากการต่อเข้าพัดลมเข้าไปนี่นะครับ เราไม่ใช้ไฟหนึ่งร้อยยี่สิบ สองร้อยยี่สิบนะครับใช้ไฟ เก้าสิบห้า เอ ซี นะครับเพื่อมาต่อ C ตัวนี้นะครับ เราใช้ไฟไฟต่ำนะครับ ไม่เกินหนึ่งร้อย โวลต์นะครับ เอ ซี นะครับ เรียกมาต่อไฟพวกนี้แล้วทำไมทำไมดูทำไมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ตรงนี้นะครับต่อ C นะครับสองสายนี่ครับต่อเข้า C นะครับ ตัวนี้ครับ หนึ่งจุดห้า ก่อนนะครับ ถามว่าทำไมถึงจับได้นะครับเพราะไฟมาแค่นี้ ไฟมีเก้าสิบ เก้าสิบโวลต์เองนะครับเปิดนะครับ ตัวนี้ครับ หนึ่งจุดห้า ไมโคร ตัวนี้ครับ หนึ่งจุดห้า ไมโครนะครับ ต่อไปนะครับ สาม ไมโคร เปิดครับ หมุนใช่ไหมครับ สามไมโคร หนึ่งจุดห้าไมโคร ตัวนี้สามไมโครนะครับอันนี้ หนึ่งจุดห้า ไมโครนะครับ ต่อไปเราทำแบบนี้นะครับจะติดใบนะ ติดใบพัดนี่นะครับ จะมาดูกันต่อนะครับ ตัวนี้ครับ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า ไมโคร เปิดครับ ไม่หมุนใช่ไหมมันหนักนะครับไม่มีแรงหมุน ใช้มือช่วยนะครับ ใช้มือช่วยก็ได้แค่นี้นะครับ แล้วเปลี่ยนเป็น สามไมโครนะครับ ตัวนี้สามไมโครเป็นยังไงนะครับดูครับดูไฟนะครับ สามไมโคร ขึ้นมาหน่อยครับไม่ต้องใช้มือหมุนนะครับ ไม่ต้องใช้มือช่วยนะครับสามไมโคร ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ต่อไปดูหกไมโครนะครับตัวนี้หกไมโครนะครับ ดูหกไมโครนะครับ ดูไฟดูใบพัดลมครับ เมื่อกี้นี้ หนึ่งจุดห้า ไมโคร สาม ไมโคร ตัวนี้ไม่ต้องใช้มือช่วยนะครับหมุนเลยครับ แต่ยังมีเสียงอยู่ครับยังมีเสียงแก๊กๆอยู่ ดูไฟดูนี่นะครับ หมุนเลยครับ ตัวนี้หกไมโครนะครับยังมีเสียงอยู่นะครับ ต่อไปเราจะเอาหกไมโครมาแบบ มารวมกันครับเป็นสิบสองไมโครนะครับสิบสองไมโครนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นสิบสองไมโครนะครับมัดรวมกันนะครับ หกต่อหกเป็นสิบสองไมโครนะครับดูวุ้นครับดูใบพัดลม เปิดครับ มาทำให้ดูนะครับว่าถ้าไมโครเพิ่มพัดลมนี่ก็หมุนแรงขึ้นนะครับ มีแรงปั่นนะครับมีแรงปั่นนะครับมีแรงหมุนนะครับ ไฟเท่าเดิมนะครับไฟเก้าสิบห้าโวลต์เก้าสิบ เก้าสิบโวลต์นี่ครับ ดูอีกทีครับ รวมเป็นสิบสองไมโครนะครับ เปิดครับดู ตอนนี้นะครับจะใช้ สิบไมโครดูครับตัวเดียวนะครับสิบไมโครนะครับ ตัวเดียวนะครับสิบไมโครนะครับ ดูไฟดูใบนะครับ ก็มาให้ดูทำไมนะครับหมายถึงว่าเราต้องต่อไฟไฟขนาดนี้นะครับ ไฟไฟเก้าสิบโวลต์ ไม่เกินหนึ่งร้อยโวลต์นะครับ เพื่อจะเกิด เราใช้ไมโครต่ำไมโครน้อยนะครับ แรงก็ไม่มีกระชากนะครับ แต่เราใช้ไมโครขนาดนี้สิบ สิบไมโครหรือสิบสองไมโครเนี่ย พัดลมก็มีแรงกระชากหมุนนะครับ ดูอีกทีครับ ตัวนี้ครับ ให้ดูอีกทีครับ หนึ่งจุดห้า ไมโครนะครับ หนึ่งจุดห้า นะครับ ไปมาแต่ไม่มีแรงหมุนเนี่ยไม่มีแรงหมุน เห็นไหมครับ ตัวนี้ครับสิบไมโครนะครับ สิบไมโครนะครับ สิบไมโครนะครับมีแรงปั่นตัวนี้มอเตอร์นะครับดูไฟครับ ไมโครขนาดนี้นะครับใช้ไฟสองร้อยโวลต์ไม่ได้นะครับ มันแรงเกินไปมอเตอร์จะไหม้นะครับเข้าใจนะครับ ครับก็ตามคลิปนะครับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับเจอคลิปหน้านะครับ